สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสมุทรปราการทุกท่านเลยนะครับ และตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับ
ใครครับ
พี่ก๊อตจักรพันธ์ครับผม พี่ก๊อตเชิญพี่ เฮ้
มามาตีมาเป็นแฟนตีแต่มาน้องมา
สุดยอด
เร็วๆไวไวมารักกันใหม่อย่าเพิ่งละอาหัวใจชายว่างก็เชิญลอยชักตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้ของพี่ก็มา มาลายลอยวนเคยคล้องจนล้นคอชายมาลายน้ำใจที่แฟนเคยให้ล้นลานถ้ารักกันจริงอย่าทอดอย่าทิ้งลงก็ตาม
นักร้องแม่ยกร้องที่ไหนแม่ยกตามทุกที่จริงหรือเปล่า
อย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดขวัญตา
ขอบคุณอุ้ยคุณแม่วันแม่แม่แม่สวัสดี
ลืมหนุ่มหน้ามนไม่น่าลืมคนที่อาย
ขอบคุณแม่ช้อยนะครับจากโอ้โหเพชรบุรีขอบคุณมากแม่
เดี๋ยวนี้เป็นหมายเพราะแฟนมานายมาแน่ชาติจะดีไม่เข้ากัน เฮ้ยไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปด่าเรื่องอะไรอ่ะ
แม่งเชิญเงินก๊อตไปแล้ว
แล้วเมื่อกี้ด่าว่าไง
ด่าว่าไอ้สัตว์
ไล่สัตว์นั่นลูกใคร
ลูกไอ้เฮียนี่ไง
อ้าวลูกน้าเหรอ
เออ
บอกลูกน้าด้วยมาอะไรไม่เคาะแบบนี้
ละครแบบไหนอ่ะ
ดูนี่
นี่จำไว้ นี่มาลัยต้องคออย่างนี้ไอ้บอลไอ้เฮียนี่รูปหน้าศพ
จะได้ถ่ายรูปเหรอฮะ
อ๋อได้
ถ่ายรูปเดี๋ยวพอนั่งพอนั่งพอนั่งเลยนั่งเลยโอเค พอเราชี้
ชี้ทำไมอ่ะ
ที่เกิดเหตุ
ไม่ใช่หมาโดนรถทับมึงบ้าเปล่า
อุ้ยขอโทษว่ากินยังไม่อิ่มเรียกขึ้นมา
อะไรกัน
อะไรขนมเบื้องเหรอ
ขนมพ่อเนี่ยฟันกูเหยิน
อ๋อ นึกว่าขนมเบื้อง ท่านที่มีกล้อง
ครับ
มีโทรศัพท์ ถ่ายรูปเลยครับ
ได้ครับ
ถ่ายรูปเลยฮะ ถ่ายเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกครับ
ครับ
ทุ่มคืออีกไม่นานก็ไปอยู่กับโรเบิร์ตแล้วฮะ
นี่ให้พ่อไปก่อน
นะ
ฮะ
เพลงวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นก็มีเอาใจวัยรุ่นก่อนมีทุกระดับชนชั้น
ได้กูได้ทุกเพลงเพลงวัยรุ่น
มั่นใจ
กูมั่นใจ
เฮ้ย
จริง
เอางี้ดีกว่าถ้าผมต่อเพลงอะไรเงี้ยน้าต่อได้ไหม
กูต่อได้
ถ้าต่อได้เดี๋ยวผมยกคุณโอให้
คุณโอที่ร้องคางเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เป็นไงเสียงฮาเป็นไง
บอล
อะไรพ่อ
ขอไลน์ให้กูหน่อยดิ
คุณโอมีไลน์ไหมฮะ มีเหรอฮะอุ้ยพอดีเลยไม่มีโทรศัพท์ครับผม คนบ้าดูโทรศัพท์ ถ้าผมต่อเพลงวัยรุ่นนะต่อได้
กูต่อได้
มั่นใจ
กูมั่นใจ
ถ้าต่อไม่ได้ สองพัน บาท
แล้วถ้ากูต่อได้อ่ะ
พ่อจ่ายผม สองพัน บาท
เออ
มา
เออเดี๋ยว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  มันยังไงวะกูงง
คือถ้าถ้าผมร้องพวกผมร้องไปเนี่ยถ้าน้าต่อไม่ได้
เออ
จ่าย สองพัน
กูเสีย สองพัน
แต่ถ้าน้าต่อพวกผมได้
กูก็เสีย สองพัน
ถูกต้อง
เอออย่างเงี้ยถูกต้องไอ้เหี้ย
เออ
กูได้ไหนเนี่ย เออ
มั่นใจนะ
เออบอล
อะไรอะ
บอกชิงช้าสวรรค์ให้หยุดหมุนด้วยไม่มีคนนั่งเลย ฮะ
นะเขาเรียกไฟหมุน
ไฟหมุนเหรอ
เออ
กูว่าไม่เห็นมีคนนั่งเลย
เป็นไง งานที่นี่
ใหญ่โตมาก
ยิ่งใหญ่ไหม
ใหญ่
จัดไฟอลังการไหม
สวยจังเลย
ชอบไหม
ชอบ
ไม่ต้องห่วงงานนะใหญ่กว่านี้เยอะ
งานวันเกิด
ไม่ใช่
งานแซยิก
นี่
งาน อ๋อนอนหลับไม่ตื่น <laughs> ไอ้สัตว์ให้กูตายให้ได้ไอ้เหี้ย
แล้วทำไมเพิ่งมาเนี่ย
ฮะ
ทำไมเพิ่งมา
อ๋อก็ไปเอาผู้มาช่วยงานนี้ไง
เอาพลุอะไร
เอาผู้มาจุดงานนี้
อย่าบอกนะเอาพลุมาจุด
ที่นี่แหละ
มั่นใจ
เอามาจากวัดพเนียงแตกนครปฐม
เฮ้ยพลุวันนี้เขาดังนี่นะ
ต้องจองเป็นปีๆ
แล้วจุดกี่โมง
เอาซะตอนนี้เลยคนกำลังรวม
จัดมา
มหาเลิกมหาชัย อืม ใช่
ย่อ
ใช่
ย่อ
ใช่
ย่อ
อุดหู โอ้โห ดังขนาดนี้ปีหน้าไม่เอามาแล้ว มันรบกวนเขาไม่ได้นอนหรอกเสียงมันก้อง
นะ
ฮะ
บอกพลุจุดได้เลย
จุดแล้ว
จุดตอนไหน
เมื่อกี้นี่ไงดัง
ผู้บ้าดังก็ตดแมว
พูดพูดดี
ถ้าผมต่อเพลงต้องต่อให้ได้
กูต่อได้
จัดมาเลยวัยรุ่นวัยรุ่น
มา
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมา
ทาลาลัดเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอก
อืม
งงงงและไอ้ควาย เป็นไงล่ะยังโอมเข้าสิงเขาแล้ว
อะไรนะ
ยังโอมเข้าสิง
นี่สภาพนะหน้าเข้าสิงอย่างโอม
มึงเสียกูสองพันแล้ว
ผมไม่ยอม